ครัวซองต์เป็นสิ่งที่ผมแยกได้นอกจากไวน์อะฮะว่ามันอร่อย แบบไหนถึงเรียกว่าอร่อยสำหรับผมอะครับ อาหารอย่างอื่นเนี่ยผมก็จะรู้แค่ แค่รสชาติมันว่ามันอร่อยไม่อร่อย แต่ครัวซองต์ผมผมอาจจะรู้มากกว่าอาหารอย่างอื่น เหมือนกับที่ผมพอมีความรู้เรื่องไวน์ว่ามัน texture มันเป็นยังไงบ้าง อโรมาเป็นแบบไหน after taste เป็นยังไง ผมก็จะรู้ลึกกว่าอาหารชนิดอื่น ต้องให้ลูกค้าเป็นคนบอกครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ว่ามันต่างยังไง เรื่องนี้ต้องให้ลูกค้าบอก เพราะที่อื่นผมก็ยังไม่เคยได้มีโอกาสชิมสักเท่าไหร่เลยครับ ครัวซองต์รูปร่างผมมันอาจจะอัปลักษณ์มันอาจจะไม่ได้สวยแบบ ของคนอื่นเขาอะครับ ผมรู้แค่นั้นเอง ส่วนรสชาติต่างกันยังไง ผมไม่รู้เพราะว่าอีก กับเจ้าอื่นผมไม่เคยได้ลองทานเลยครับ ผมเลยไม่รู้ความแตกต่างกับคนอื่น ผมทำครัวซองต์ผมไม่ได้ตั้งใจทำให้ต่างกับใครหรือว่าเหมือนกับใครเลย ผมแค่ทำแบบที่ผมชอบทานเท่านั้นเอง ผมทอดไข่ดาวบางทียังยังไหม้เลยครับ ผมไม่ใช่คนทำอาหารนี่เป็นครั้งแรกที่ผมทำเหมือนกัน ส่วนเรียนรู้จากไหนก็คือ ผมก็ไปเรียนมาจากแม่สลองอะครับ เขาเปิดร้าน คาเฟ่อยู่แล้ว แล้วก็รับสอน ผมก็ขึ้นไปเรียนมาสองวันนะครับ แล้วก็ลงมา ปรับ สูตรให้มันเป็นแบบที่ผม ชอบทานที่สุด ครับก็คอร์สเขาสองวันนะครับสำหรับเรียนครัวซองต์ กลัวว่าตัวเองจะไปอยู่ในกระแสครับ เพราะว่า ผมไม่ชอบอยู่ในกระแส เพราะวันหนึ่งถ้ามันหมดกระแส ผมกลัวว่าผมจะอยู่ไม่ได้ ผมเลยไม่เคยเอาตัวเองไปอยู่ในกระแสเลย หรือบางทีผมอาจจะทวนกระแสเสียด้วยซ้ำ วันที่ตัดสินใจเปิดร้านครัวซองต์ผมไม่รู้ไม่ทราบมาก่อนเลยว่าครัวซองต์มันเป็นที่นิยมในเมืองไทยอะครับ ผมแค่ใช้ประสบการณ์เดิมของผมพิจารณาว่าธุรกิจที่ผม คิดว่าผมพอจะรู้มัน ว่าแบบไหนถึงเรียกว่าอร่อยก็คือครัวซองต์เท่านั้นเอง กับไวน์อะฮะซึ่งไวน์ทำไม่ได้อยู่แล้ว ในตอนนี้ครับก็เลยทำครัวซองต์ผมรู้แค่นั้นเองตอนผมเริ่มทำเพราะฉะนั้นพอตอนนี้มันเป็นกระแสผมผมกลัวมากเลย ว่าคนจะเข้าใจว่าผมทำตามกระแส ที่มองเปรีเย่ครับประเทศฝรั่งเศสนั่นคือสิ่งที่ผม ประทับใจที่สุดแล้วก็ จำไม่ลืมเลยครับ มัน มันหอมมากจริง ส่วนหน้าตามันก็ไม่ได้สวย ผ่าออกมามันก็ไม่ได้ดี layer ก็ไม่ได้ เรียงตัวกันเท่าไหร่ แต่พอพอสัมผัสด้วย ด้วยลิ้นด้วยรสชาติด้วยด้วยทุกอย่างของเราเวลาเรากินมันนะครับ ผมรู้สึกว่าผมชอบมากมันไม่เหมือนกับครัวซองต์ที่ผมทานที่อื่นเลยครับ มันไม่แห้งมันมีความจุยซี่มันหอมมาก ไม่อยากออกเลยครับ ไม่อยากออกจากห้องนั้นเลย เกินกว่าจินตนาการนะครับ เกินกว่าที่เราคิดเราฝันเอาไว้ เราเห็นฝั่งขวาเป็นพัทยาครับ ฝั่งซ้ายเป็นหัวหินในห้วงเวลาเดียวกัน ตื่นเต้นเพราะมันเป็นสิ่งใหม่ที่เราไม่เคยเห็นมากกว่าครับ อย่างไปเจอดาวตกหรือว่าไป บินข้ามมหาสมุทรอินเดียไปเจอกลุ่มดาวทางช้างเผือกของจริงอะไรแบบนี้ครับ บินมาเจ็ดปีแล้วครับ ตั้งแต่ผมเป็นนักเรียนทุนของ สายการบินแอร์เอเชียครับ ปี สองพันสิบสาม ประมาณ สี่พัน ชั่วโมงแล้วครับ ถ้าไม่มีโควิดก็ไม่แน่ครับ ก่อนมาเปิดร้านชีวิตก็สบายดีครับ ไม่ต้องตื่น เช้าหรือว่าตื่นดึกดื่นไปบิน แต่บังเอิญชีวิตไม่ได้ค่อยชอบสบายเท่าไหร่อะครับ ก็เลยรู้สึกอึดอัด